สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
รู้ไหม
พบกับอาจารย์เขนนะครับ
มา
อาจารย์เขนก็จะรับแก้ของนะครับ วันนี้ได้พาน้องคนหนึ่งที่
ยาสาเอหิมมาทระปัสมริยามิยาสัมมาทระปานสมริยามิยาสัมมา
มาแก้ของ นะฮะโดน อย่างหนักเลยนะฮะโดนของเขมร
ทุระปานสมริยามิยาสาเอหิมมาทุระปานสมริยามิ
มานะครับ ยินดีมากเลยนะครับ วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลย
ยาสาเอหิมมาทุระปานสมริยามิยาสัมมาทุระปานสมริยามิยาสาเอหิมมาทุระปานสมริยามิยาสาเอหิมมาทุระปานสมริยามิยาสาเอหิมมาทุระปานสมริยามิยาสัมมาทุระปานสมริยามิยาสาเอหิมมาทุระปานสมริยามิยาสาหิมมาทุระปานสมริยามิ
นะครับ ให้น้อง
ถามว่านี่เป็นอะไรถ้าเป็นปู่นะให้งอขาลมาเลยนะถ้าทำได้ขอจะได้ปฏิหารให้งอขาลมาเลยถ้าเป็นปู่ให้งอขาลมายาสาเอหิมมาตุระปานสมริยามิยาสาเอหิมมาตุระปานสัมปริยามิถ้าเป็นปู่ที่ถูกมัดอยู่เมื่อได้รับอิสรภาพแล้วนะให้ปู่งอขาลมาก่อนนะตามขั้นตอนจะได้ช่วยต่อไปยาสานิมมาตปาสมริยามิ
เริ่มเปิดแล้ว
ยาสานิมมาตุระปานสัมปริยามิยาสาเอหิมมาตุระปานสัมปริยามิยาสมมาทุระปานสัมปริยามิยาสาเอหิมมาตุระปานสัมปริยามิยาสมมาตุระปานสัมปริยามิ
เดี๋ยวไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวไม่ชัดเจนนะ ไม่ชัด
อาจารย์เขนนี้จะเป็นสายมอญนะครับ
ปู่ได้รับอิสรภาพแล้วใช่ไหมปู่
มาทำแก้ของให้น้องคนหนึ่งที่โดนมาอย่างหนักเลย
ถ้าหลุดแล้วนะได้รับอิสรภาพ ปู่งอมาชันให้งอมาอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเลย
นะครับ
ขอเชิญปู่ลงมาเลยงอลงมา ปู่หลุดแล้วนะ
จะเป็นประมาณเนี้ยที่เห็นใช่ไหม
อ๋อประมาณนี้รู้แล้ว
รู้ใช่ไหมพี่มีของพี่
ปู่หลุดมาแล้ว
เนี่ยพี่ลงละปู่เขาลงมาละ
ลงมาได้แล้ว
ปู่น้องลงละ
ถาม
ได้ละ
ถาม
ลงได้ละ แต่พี่ดูใช่ไหมเมื่อกี้รู้สึกแปลกๆใช่ไหม
ลองถามนะใช่ป่ะ
ถามเลย
นะ
ครับ
ถามปู่เลย
ถาม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกระดิกนะแป๊บนึงเดี๋ยวช่วยนะ
อยู่เฉยนะอยู่เฉยนะ
อย่าเพิ่งกระดิกนะ
ยาสายมามาทปาธรรมยามีถามปู่อีกครั้งหนึ่งปู่
ในนี้มีอะไรเนี่ย
และด้านนี้ยังมีอะไรไหมปู่พูดผีปีศาจต่างๆไหมปู่ถ้ายังมีนะขอเชิญปู่งอขาลงมาเลยจะได้ช่วยร่างให้นะ ถ้ามีให้ปู่งอลงมาเลยปู่งอขาลงมาเลย ถ้ายังมีอีกนะให้งอขาลงมา ยาสาเนมมาธรปานสมรยามิยาสังมมาธรปานสมรยามิ ยาสายมามาธรปานสมรยามิถ้าปู่ยังมีอยู่นะปู่งอขาลงมาให้มาบอกนะจะช่วยร่างให้ ยาสายมามาธปาสมรยามิยาสาเนมมาตุระปานสมรยามิยาสมมาทุระปานสมรยามิยาสาเนหิมมาทุระปานสมรยามิถ้ามีให้ปู่ยะขาลงมายะขาลงมาเลยปู่ถ้ามีนะ ถ้ายังมีอีกยังไม่หมดนะให้ปู่ยะขาลงมาขอลงมาเลยปู่ ยังมีอีก
เนี่ยขาหยิกเนี่ย
ให้งอมาเลยปู่ให้งอลงมาให้สุดเลยงอลงมาเลยเดี๋ยวหาว่าโกหกนะปู่ใช่ต้องบอกว่าใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่อย่าผิดศีลนะปู่นะ
อย่างนี้
จะได้ช่วยร่างให้นะ ปู่จะได้รับอิสรภาพเลย ถามว่ามีอะไรต่อไป ถ้าเป็นผีพรายนะให้ปู่งอลงมาเลยจะได้แก้มัดให้ มีผีพรายอยู่ใช่ไหมปู่เขาใส่มากับร่างนี้นะถ้าใช่เอางอลงมาอีกครั้งนึงให้ชัดเลยปู่งอลงมา งอลงมา ยาสานิมมาตระปะสมริยามิยาสานิมมาตระปานะสมริยามิ
ต้องแก้เป็นจุดๆเลย อย่างนี้ต้องกินน้ำมนต์ด้วยไหมอาจารย์
เรียนต้องกินเลย
เดี๋ยวไปแก้
เอาให้เขากินน้ำมนต์หน่อยมา
เมื่อกี้จะอ้วก
จะอ้วกเหรอ
จะออกแล้วเมื่อกี้
เอาไอ้นี่ไว้เลย
นี่อยู่เนี่ยตอนนั้น
กระโถนไว้แล้วให้น้ำมนต์เขากินไปหน่อย คืออย่างของอาจารย์เขนเนี่ยจะเป็นแบบว่า
โอเคเดี๋ยวช่วยอธิบายครับผม
เวลาของลงเนี่ย จะเรียกลงที่ขาซะส่วนใหญ่นะครับจะเรียกลงที่ขาซะส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นองค์เนี่ยจะลงที่มือถ้าเป็นองค์สูงก็คือจะ
อืม
แม่บน
ลงที่มือแต่ว่าถ้าเป็นพวกวิญญาณต่างๆมาให้ช่วยเหลืออะไรเนี่ย
ตรงนี้ อยู่ในกระเป๋านะแม่ดูกระเป๋าเป้ที
ก็จะท่องคาถาเสร็จแล้วก็
เป้ผ้านะ
เหมือนกับว่าจะลงมาที่เท้าทั้งหมดจะลงมาบอก
อันนี้เป็นอาจารย์เขตนี่เป็นสายมอญใช่ไหมครับ
เป็นสายมอญเป็นสายมอญแต่ว่าบทสวดนี่ใช้บทสวดทางพระหมดเลย
อ๋อสายมอญนี่ อ๋อทางพระหมดเลยครับผม
ใช่จะไม่มีมุบมิบมุบมิบจะไม่จะคือก็คือจะออกมาเนี่ยเป็นบทมนต์เหลือง
อ๋อไม่มีมุมมิบเลย ครับผม อ๋อมนต์เหลือง
ในหนังสือที่เรามีสวดมนต์กันทุกวันนี้
ครับผม ครับผม
ครับ
อาจารย์เขนครับ
ครับ
น้องคนนี้เขาโดนอะไรมาครับ
อันนี้เขาผูกของมานะครับ
อ๋อถูกของมาอย่างหนักหรือเปล่าครับ
ครับ อันนี้ก็บอกว่าก็หนักพอสมควร
หนักเลย
อ๋อหนักพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
นะ ครับ ครับ
อืมโอเค
ทำให้ สติเลื่อนลอยเลยนะ
อ๋อสติเลื่อนลอยด้วย
คือแบบว่ามันของนะมันควบคุม ระบบประสาทของตัวเขานะ
อืมครับผม
มันทำให้เบลอไป
เบอร์ไป
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็พยายามแกะนะแกะ
แล้วน้องรู้สึกยังไงบ้างครับเวลาของที่เวลาอาจารย์สวดให้ นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ พอพูดได้
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เลย โอเคตอนนี้อาจารย์กำลังจะแก้ให้นะฮะอันนี้น้องโดนของอย่างแรงมาเลยนะครับ
คือแต่เขา
ครับ
แก้ไป 4-5 รอบแล้ว
วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีนำเสนอของดีๆของไทยนะฮะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
สาครครับผม
ไอแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
หมู่บ้านคลองปีกนกครับ
หมู่บ้านคลองผีนกนะฮะอันนี้โอ้ชาวบ้านก็มาช่วยกันนะครับ
หมู่สี่ท่าทราย
ครับอาจารย์
ถือว่าเรามาช่วยกันค่าครูก็ไม่ได้แพงเนาะ
6 บาทแล้วก็ไม่เอาอะไรเลย
โอ้ 6 บาทถือแล้วไม่เอาอะไรเลยถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ต้องการที่จะมานะครับเราก็ยินดีนะครับ
ครับผม
ยามิยาสานิม
วันนี้เรา
ครับผม
ช่วยกันเต็มที่นะฮะน้องคนนี้เขาอย่างหนักเลยนะครับ
มาราปาสมรยามิขอรนาขนเชิญผีพายนะมาแฝงร่างแค่หรือที่แก้มัด
หมู่บ้านคลองปีกนกหมู่สี่ท่าทรายอำเภอ
ครับผม
ให้รับพยาภาพให้ไปอยู่ที่
เมืองสมุทรสาคร
ครับผม
วัดเลยนะ
เดี๋ยวมันจะบอกตำแหน่ง
เชิญมาเลยเป็นผีพายนะอย่าขันมาเลยอย่าขันมา ยาสานิมมะทปะสัมยามิ
อันนี้คือทำถอนเนี่ยทำตัดถอนแบบดั้งเดิมเลยวิชา
อ๋อแบบ
โบราณเลย
อ๋อวิชาโบราณแบบดั้งเดิม
วิชาโบราณเลยเวลาโดนของอะไรมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเรียกของในตัวเนี่ยลงมาถามที่
ครับผม
อิมาสมิวะเทมะ
ขาก่อน ถามว่าถ้ามุดถ้าใช่สมมุติถ้าอันนี้เป็นผีพายใช่ไหมถ้าใช่ปุ๊บเนี่ยขาเขาก็จะกระดิก
อ๋อขาเขาจะกระดิกเลยอ๋อจะสนองเอง
เขาจะสนองเองเราจะไม่พูดเอง
ครับผมครับผม
เอง เราจะไม่พูดว่าเอ้ยมีผีพายนะ
อือฮึ
แล้วก็ทำเลยไม่ใช่
โอเค
ขาเขาจะออกมาเอง
อ๋อขาจะออกมาเองใช่ไหมฮะ
เรา ถ้าใช่ปุ๊บถ้าขาเขากระดิกเองอะไรเองปุ๊บเนี่ยพอลงมาปุ๊บเนี่ยเราถึงจะทำตัด
ครับผม
แต่ถ้าไม่ลงมาบอกเราก็ยังไม่ทำ
อือฮึ
อย่าเพิ่ง
อิมาสมิวะเทมะสังเคมิมะ
ไว้ก่อนไว้ข้างหลังก่อนไว้ข้างหลังก่อน
เทมันเตมะสังเคมิ
ไว้ข้างหลังบ้านไว้ข้างหลังบ้าน
อิมาสมิวะเทมะเทมะสังเคมิ
อันไว้หลังบ้านด้วยอ่ะ
เทมันเตมะสังเคมิมะเทมะเท มันเทวทังเพมิมัตเมวะเท
แต่น้องคนนี้โดนไม่ต้องแกะ
เพมิ
ยัง
แต่น้องคนนี้โดนค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมาก
อ๋อโดนเยอะมาก
เยอะมากจนเขาเพี้ยน
มาช้าไปนิดนึงนะฮะ
คือเขาโดน
มันหลายปีอ่ะ
อ๋อโด
มา 4-5 ปีแล้ว
น4-5 ปีครับผม
ครับ
มัตเมวะเทมัเทวะเทมิ
แต่ถ้าเจ็บปวดนิดๆหน่อยๆเงี้ยไม่น่ามีปัญหาครับ
เทมัเทวะเท วะเทมันเทวะทังเพมิยันตังสันตังวิครังเรมิ
เดี๋ยวอาจารย์ทำจนกว่าจะหายเลยใช่ไหมครับ
ก็จะ
หรือว่าให้บรรเทาก่อนหรือว่า
ก็บรรเทาก็
คลายไปเรื่อยๆตาม step ของอาจารย์นะฮะ
คลายไปเรื่อยๆ ใช่ใช่ก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าน้องเขาจะเบาลง
ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบาลง
ครับผม
แต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับดูจากอาการ
แต่แม่เขาบอกดีขึ้นเริ่มละ
อ๋อแต่ดีขึ้นนะฮะก็เริ่มฟังเริ่มหูตาก็ยังมอง
คุณแม่อันนี้คุณแม่ ลูกพอเริ่มรู้สึก
เขาเบาขึ้นค่ะ
อ๋อเขาเบาขึ้นใช่ไหมฮะ
เขาจะสื่อ
อ๋อจะสื่อ
คือพอรู้เรื่อง
อ๋อสื่อพอรู้เรื่องโอเค
แม่เขาไม่อยากออกโทรทัศน์
ช่องอะไรเนี่ย
ไม่ก็เป็นในเว็บไซต์ของพี่เอเขาเอง
เป็นใน YouTube ฮะ YouTube ฮะ
YouTube คือพี่เอเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโชกโชน ไปเขมรเนี่ยไม่ต้องหรอกทุกรู
ครับครับ
ทุกบ้านทุกตำหนักไปมาหมดแล้ว
ครับผม
เขาลองเขามีของ
อ่า
มันเทวะทังเพมิมัตเมวะเท
มีองค์สูงพี่เอเนี่ย
อืม
ผมก็ติดตามเขาอยู่
มัตเทวะทังเพมิมัตเมวะเท
นับถือ
มันเทวะทังเพมิมัตเมวะเทมันเทวะทังเพมิมัตเมวะเท
ครับ
ฮิมันเทวะทังมัทังเพมิเดี๋ยวก่อนนะเอามือลงก่อนนะเอามือลง
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนเอาเดี๋ยว
มัตเมวะเทมัตเทวะทังเพมิมัตเมวะเทมัตเทวะทังเพมิยันตังสันตังวิครังเรมิ
มาช่วยอาจารย์
เอามือขึ้นละพนมมือนะ พนมมือพนมมือเลย
ยืดเลยนะ
บางคนน่ะดื้อจะตาย
ฮิมัตเมวะเทมัตเทวะทังเพมิ
ไม่อัน
ฮิมัตเมวะเทมัตเทวะทังเพมิ
นี้เขา
พอรู้แล้วไง
ดูว่าเขาเหนื่อยไหมพี่
มัตเมวะเทมัตเทวะทังเพมิมัตเมวะเทมันเทวะทังเพมิมัตเมวะเทมัตเทวะทังเพมิยันตังสันตังวิครังเรมิ
รู้สึกอะไรไหมรู้สึกว่าเขา
มัตเมวะเทมัตมทังเพมิมัตเมวะเทมัตเทวะทังเพมิ
คะพลังมาคุณดาวเพื่อสอน ได้หรือเปล่าล่ะ
ฮิมัตเมวะเทมัตเทวะทังเพมิมัตเมวะเท ฮิมันเทมัตมทังเพมัตเมวะเทมันเทวะทังเพมิยันตังสันตังวิครังเรมิ อนิจจาประสังราปปยาธรรมโนปัจจวานิโรชันติเตสัมปรโมทุโขอนิจจาประสังราปปยาธรรมโนปัจจวานิโรชันติเตสัมปรโมทุโขอนิจจาประสังราปปยาธรรมโนอุปัจจวานิโรชันติเตสัมปรโมทุโข อนิจจาประสังราอุปปยาธรรมโนอุปัจจวานิโรชันติเตสัมปรโมทุโขอนิจจาประสังราอุปปยาธรรมโนปัจจวานิโรชันติเตสัมปรโมทุโขอนิจจาประสังราปปยาธรรมโนปัจจวานิโรชันติ
ของจะออกแล้ว ของเริ่มออกแล้ว เริ่มดีขึ้นแล้วเขาเริ่มเหนื่อยเริ่มแบบจะหลุดแล้ว
เตสัมปทโมสุโข
เริ่มสั่นแล้ว
สุดย ยอด
ใช้ได้นะพี่นะ
สุดยอดนะฮะสุดยอดนะ
อาจารย์ประยังกายโยภาทเวงอาทิเสสติวิโทเปตัมยาโนในรัถังวะการิงครังอาจารย์ประยัง
อันนี้ของจริงนะฮะโอ้โหขึ้นเลยนะ ขึ้น ขึ้นหมดเลยส่งแล้ว
ไม่พี่เขาสับน้ำมันมาเยอะหลายที่แล้วก็ไปลองของทุกที่
กายโย ปะทเวงอาทิเสสติวิโทเปตัมยาโนในรัถังวะการิงครังอาจารย์ประยังกาย
ขึ้น
แล้วผม
โย
เลยนะ
ยอมรับอะไรรู้ป่ะ
ปะทเวง อาทิเสสติวิโทเปตัมยาโนในรัถังวะการิงครังอาจารย์ประยังกายโยปะทเวง
แกไม่โดนจับมาด้วย นี่แหละที่ผมถือไงว่าเขาต้องมีองค์ด้วย
องค์ท่านใหญ่มากเลย
อาทิเสสติวิโทเปตัมยาโนในรัถังวะการิงคร
ใช่องค์เขาใหญ่เพราะว่าผมดูแต่ละไปแต่ละที่นะ
องค์ใหญ่องค์ใหญ่ด้วยข้างในมีคนปกปักรักษา
ัง
โอ้ขอบคุณพ่อตะเมืองมากเลยนะเนี่ย
โอ้ขึ้นเลยนะ โอ้ขึ้นเลยนะ
กาตุกาตุกา
ขอบคุณ
ปื๊ดเลย
สาสังธรรมเตปวารมิติเทนวา
พ่อตะเมือง
ไฟช็อตนะ
สุเตนวาปริทังยวาวัฒนมัตมันทวโนกัมปาปาทายานันโตปเตเรสามิริวาติปโททว
ยอดเดี๋ยว
ภวุคานามันสานุรามังบาทันเตมาทันตวิทวราวิชานบราธรรมราสานาริทุโรโนตาสุทโรวิกาโอการิทาหิริวิทวา
คือตอนแรกรักษาผมกลัวไม่ลงไงไม่ลงผมก็ไม่สบายใจเดี๋ยวหาว่าผมต้มตุ๋นไง
อรหัตมาตุวิทววิชาตนานาสัมปโตสกาโตโลกวิทุตโรปุริสธรรมธาราติสัทธาเทวานุสนามิทวาติติวากปตวะปรันสานมวาติตาสาติ
แต่ถ้าลงอย่างนี้ผมก็สบายใจแล้วว่าลงแล้ว เขาเริ่มละ ของเริ่ม
ราสาราทันรีปรตานุตัตุกาโรโตขจโนสัมมนาราชทาวิโทสัมมาสัมมาระพุทโธปิติ
พี่ลา ประคองไว้หน่อย ของมันเริ่มดันแล้ว
กาตุกาสาสังคมเตปวาริมิติเทนวาตุเตนวาปริทัญวาวัฒนวัตุวันโตโนกัมปาปาทายานโตปตริสามิวาติยปโทโตปะอุคณมตัมระ
ไม่ต้อง
มังวาทันเทมาถตัมตวิโทรวิชานมราธรรมราสานาริทุโรโนตาสุทโรวิกาโอการิทาหิ
เขาจะเอาออกพี่
ออกเลย
เขาจะเอาออกเขาจะเอาสร้อยออก
กาตุกาสาสังคมเตปวาริมิติเทนวาตุเทนวาปริทัญวาวัฒนวัตุมันโตอนุคัมปาปาทายานันโตปตริสามิติวาติยปโทโทปะอุคณมตานุรามังวาทันเทมา
เอาให้เขาหน่อย เขาอยากเอาสร้อยออก ต้องครีมเหรอ เดี๋ยวพี่ไม่ต้องใส่สร้อยนะเดี๋ยวให้จานทำให้นะแล้วไม่ต้องใส่อะไรแล้วเดี๋ยวทำให้
ทัธรรมทวิโทรวิชานมราธรรมราสานาริทุโรโนตาสุทโรวิกาโอกา
มันมีหนังเสืออยู่จะเอาหนังเสือออกไหมคะ
ไม่
ริทาหิ
ต้องละเขาบอก
แล้วเส้นนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาออกเดี๋ยวรอเสร็จก่อนเดี๋ยว
ตัดออกไหมคะเส้นนั้นตัดออกเลย
เส้นนี้ตัดเลย
รอ
เส้นนั้นตัดออกเลย
เส้นนี้ตัดเลย
เขารู้ละเขารู้ตัวละพี่เขาเริ่มรู้ตัวแล้วเนี่ย
สังคมเตปวาริมิติเทนวาตุเตนวาปริทังยวาวัฒน
เอาให้ออกของเขาออก
เขาให้เอาออก
วาสมันโตอนุกัมปาปาทยานโตปตริสามิติวาติกปุโทโตปะอุค
ก็มันจะติดตรงนั้นไง
ตอนแรกมาไม่อย่างนี้นะ
ณมัสสะ มังวาทันเทมาทันตพุทโธ
เขามีความรู้สึกว่าติดตรงนั้น
มาแล้วไม่คุยกับใครเลย
รวิชานมราธรรมราสา
อ๋อมาไม่คุยอะ
ไม่คุยก็คุยคนเดียว
นาริทุโรโนตาสุตโรวิกาโอการิทาหิ
เมื่อกี้ของ
แล้วปลดทั้งหัวไม่ได้
ดีดนะ
โซ่ถ้าจะเอาออกก็เอาแค่หนังเสือ
โอ้ผมลุ้นแทบตายว่าจะลงหรือเปล่า
เพราะว่าเอาโซ่
มาเมื่อกี้ผมข้อไป 2 ทีแล้วนะถอด
มา เนี่ย
แต่ว่าต้องกันไม่ให้เขาดึงเพราะตอนนั้น
อ๋อ
กาตุกาตุกา
ไม่เขาก็
สา
เขาจะให้เอาออกอ่ะพี่เขายังไงก็
เอาสร้อยออกหน่อย
เอาหนังเสือออก
แสดงว่าองค์เขาบอกแล้วล่ะจะให้เอาออกแล้ว
เอาแต่หนังเสือออกก็ได้
เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ตัวโซ่ก็ได้เอาแต่หนังเสือออก
ไม่เขาจะเอาออกให้หมดเลย
นั่นเขาจะออกแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไม่เป็นไร รู้แล้ว
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้แป๊บหนึ่ง
กาตุกาตุกาสาตา
รู้ดีขึ้นเยอะ
เออดีขึ้นแล้วอย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วรู้ตัวแล้ว
คาคาคังอาจาชา ชาชายาตาทาทาทาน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 าปะพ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 ยาลวาสหลัง
เขาเจ็บหัวแล้วเขาติด โชคดีนะเนี่ยเจอพี่เอเนี่ย ถือว่าโชคดีนะ อย่างนี้เราก็สบายใจหน่อยแล้วก็
สุนานุเมมเตสังโฆโยโทนเกนะวาเรนะตมหานายตมนาตุโมโตเอวังสมรปัทระปัทมังโอกาติธามิสุนานุเมมเตสังโฆโยโทนเกนะวาเรนะตมหานายตมนาตุโมโตเอวังสมรปัทระปัทมังโอกาติธามิสุนานุเมมเตสังโฆโยโทนเกนะวาเรนะ
อันนี้ขาจะงอไม่ธรรมชาติเวลาสวดของมันจะออก
สมหานายตมนาตุโมโตเอวังสมรปัทระปัทมังโอกาติธามิสุนานุเมมเตสังโฆโยโทนเกนะวาเรนะตมหานายตมนาตุโมโต
เห็นไหมผิดธรรมชาตินะพี่นะ
เอวังสมรปัทระปัทมังโอกาติธามิสุนานุเมมเตสังโฆโยโทนเคนะติวาเรนะสมุหานายตมนาติโมโตเอวังสมุริปันทระปัทมังโอกาติธามิ
เขาจะเอาออก ไม่เอาครีมมาสองอันนะพี่ลา
อันเดียวก็ออกมาแต่คนทำเป็น
สุนานุเมมเตสังโฆยาสานังเคนะติมนมาตาตมานวาทาโพธาตายาทิตังสัพสังโฆตังมันตมหานายาทายาทิสุนานุเมพันเตสังโฆยาสานังเคนะติมนมาตาธรรมนวาทาโพธาทายาทิตังสัพสังโฆตังมันตมหานายาทายาทิสุนานุเมพันเตสังโฆยาสานังเคนะติมนมาตาธรรมนวาทาโพธาทายาทิตังสัพสังโฆตังมันตมหานายาทายาทิสุนานุเมพันเตสังโฆยาสานังเคนะติมนมาตาธรรมานวาทาโพธาทายาทิตังสัพสังโฆตังมันตมหานาติยาสายาธรรมโตคมติเอติสาทิมายธรรมมาตายโพธาธา
อย่างนี้เดี๋ยวก็มาอาบน้ำมนต์หน่อย แล้วก็เดี๋ยวก็ ต้องสามต้องไม่จบ
เอโพธาธาธมุกโตโสนราชายาชานาคมติโสมาสยสมาตาสาธิมานังเคนะทิมนมาตาธรรมนวาตาโพธาธาคมติสันสัตตมาตุนาหิเอวเมตันตรยามิ
เดี๋ยวมาอาบน้ำมนต์แล้วต้องขับ ของกินด้วยอะไรด้วยต้องกินน้ำมนต์ต้องให้อ้วกออกมาให้ได้ ต้องอ้วกออกมาพร้อมน้ำมนต์อ่ะ มันถึงจะโล่งข้างใน เพราะว่า เอามาสองอันเดี๋ยวพี่ลาครีมนั่นนะเอากันไอ้นี่เดี๋ยว
มีอันเดียว
กาสมกาสานาธรรมธรรมทอนทาธรรมยาธรรมเจ้าขอถอถอนภูมิผีคุณใสก็ทำใส่กับร่างนี้มาข้าพเจ้าขอถอดถอนออกด้วยเป็นมังกรมดาบิดาของคุณครูบาอาจารย์ของคุณพระพุทธมราธรรมกรทองนุชาวโพผู้ทองสองคนมาช่วยประสิทธิโอมระจันละปัจจัยทองสารละปัจจัยแก้วให้ใส่ละปัจจัยอภเจ้าขอ
โทษครับพี่ เตโลก่อนเต
เต
เปิดตะดออาคมดันทั้งหมดที่อยู่ในร่าง
เราออก
มานี่มาเตมาฟัง
ให้หลุดออกด้วยนะโมทายายาธาโมนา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 ถอน พุทธังมังสัจจวาจารามิตุติมังสัจจวาจัมรามิ
โอ้โหพักไว้เต็มที่เลย
ตติมังสัจจวาจัมปัจจรามิพุทธังอาธรรมจรามิธัมมังอาธรรมจรามิสังฆังอาธรรมปัจจรามิ
จอยขับไปซื้อน้ำให้พี่เขาหน่อยเอาว่ามาอะไรเนี่ย
นั่นไงเฮียนะ
โอมตรีกามพระครูอาจารย์
เดี๋ยว โอ้โห
แข็งไอ้นี่เออ
แข็งใช่ไหมสร้อยหนาไงเดี๋ยวต้องแกะออกก่อน
ไปเอากุญแจคลิปของช่างเอาไปอันนะ
ไม่นี่มันก็อยู่นะไม่ไอ้ตัวนี้บิดหน่อยก็ใช้ได้นะนี่มัน ออกแล้วทีนี้
อยากจะออกเต็มทีแล้ว
เขาจะเอาออกให้ได้แล้วเขารู้ตัวแล้วเนี่ยเขาเริ่มแล้ว
เด็กเนี่ยอีกแป๊บเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาออกแล้วจะมีอะไรกันของจรเหรอครับ
ไม่ใช่อันนี้มันก็ของก็ไม่ได้กันหรอกนี่พูดตรงเลยนะ ผมบอกได้เลยของที่พี่เอามาไม่ได้กันอะไม่ได้กันหมดเลย
เอาออกแล้วกัน
อันนี้
เพราะว่าเขาทำมาก่อน
รับประกันเพราะว่าผมเห็นมาเยอะแล้ว
มันอยู่ในตัวแล้วมันกันไม่ได้
มันอยู่ในตัวกันไงก็ไม่ได้ผีมันอยู่ในตัวย่างของไม่ดีมันอยู่แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ย
อยู่ในตัว
กันแบบกันแบบจรๆมาเพิ่มอะไรไม่ได้
ไม่
โอ้ยโคตรแข็งเลย
ได้ใช่ไหมไปเอาครีมล็อกมาอีกอันเลยพี่ลาไปเอา
ไอ้ของตัวนะจับบิดนะ
stop ก่อนนะ
เป็น real time เลย
คือเหมือนกับร่างเนี่ยเขาต้องการให้เอาของข้างในออกสร้อยอะที่ว่าของคุณแม่เขาเอามาให้อะไรพวกนี้ให้เอาออกให้หมดก่อน
ครับผม อืม
นะ
ครับผม
ถึงจะทำตัดถอนได้
อาจารย์ครับอันนี้โดนน้องคนนี้ก็โดนอะไรมามั่งครับ หลักๆเลยอะหลัก
ที่หลังๆที่มา องค์ของเขาโดนมัด
ๆอืม
มีนางตะเคียนเมื่อกี้นะมีกุมารดำคู่กุมารดำและนี่มีผีพาย
ผีพาย
ครับแต่คือเราต้อง
ไปเอามาอีกอันดีกว่าพี่ลา
แกะทีละอย่างทีละอย่างถึงจะรู้
แก่ทีละอย่างโอ้โหหลายตัวเลยนะ
ครับ หลายตัว
ก็จะถาม
หนัก
เลยครับ
อาจารย์ก็บอกเดี๋ยวเราก็จะถามออกมาแล้วมันก็จะมาบอกที่ขา
หนักอึ้งเลย
ครับเรา
ถ้ามีก็
อ๋อบอก
ก็แก้
คือมีไม่มีก็คือขาเขาจะอยู่เฉยๆ
อืม ขาจะอยู่เฉยๆอ๋ออาการคือแสดงออกที่ขาใช่ไหม
ใช่
ครับผม
ใช่
อ๋อคือจุดจากข้างบนลงมาด้านล่างเลย
เขามาบอกให้เพื่อช่วยปลดปล่อยให้เขาได้รับอิสรภาพนะ
อืม ครับผม
แต่คือทางเนี้ยวิชาทางเนี้ยจะไม่พูดเองเออเองจะไม่บอกว่าเอ้ยมีนั่นมีนี่มีอะไรนะเราจะถามถ้าลงที่ขาก็คือลง
อ๋อถ้าทำหาลงที่ขายกได้ไม่ยกได้หรือกระดิกได้อ๋อใช้บังคับตัวนี้อ๋อเขาจะบอกเขาเอง
ใช่ เขาจะบอกเขาเอง
ครับผม
ถ้าไม่มีเราก็ไม่ทำ
อ๋อมีองค์ปู่ครับผม
อันนี้ก็เป็นองค์พ่อตำเมืองกับปู่เป็นครูบาอาจารย์ของที่นี่
องค์ปู่ อ๋อครูบาอาจารย์ของอาจารย์เขนนะครับ
อาจารย์เขียนอีกทีนึง
อาจารย์เขนมีประสบการณ์กี่ปีแล้ว50 ปี30 ปี 50
ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วมั้ง
อ๋อตั้งแต่วัยรุ่นเนาะโอ้แต่ว่าของแรงนะฮะเมื่อกี้ผมนั่งอยู่นี่ขนลุกเลยรู้สึกเลยนะฮะ
ครับผม
เวลาองค์ลงองค์อะไร
ก็เหมือนกับตอนวัยรุ่นชอบแนวบู
อ๋อชอบแนวบู
ชอบแนวบูแนววิชาพวกนี้แนวไสยศาสตร์แนวอะไรแต่ว่าไม่ทำของนะไม่รับทำไม่ปลุกเสกไม่อะไร
อ๋อแนววิชา อืม ครับผม ไม่ปลุกเสก
คือ
ก็คือแก้ของ
ปลุก แก้ของ
ได้อย่างเดียวใช่ไหม
แก้ของแบบว่า
อืม
คือปลุกเสกพวกกุมารอะไรพวกนี้บางส่วน
ครับผม
แต่ว่าถ้าทำเป็นของขลังทำเป็น อะไรนะไม่เอาเลย
โอเค
ไม่เอาเขาบอกเขาไม่เอานะ
อันนี้เราถ่ายเป็น real time นะฮะท่านผู้ชม
ใกล้ๆนะ
วันนี้ของจริงนะฮะที่จังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
นะครับ วันนี้เราได้พาคนมารักษากันจริงๆนะครับได้เห็นกันจริงว่า
กาทกาทกาทกาสากาคาคาคางาจาชาชาชายาตาทาทาทานาตาทาทาทา
ของเข้า
ฉันจำได้เมื่อก่อนที่เข็มเคยลำผีมา
นาตาทาทาทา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 นาปะ
เขาตัวเขาไม่ได้รำ
มันประภู
ภะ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 มยาละวะ
เขาไปช่วย
ผีมอ
สหลัง
ช่วย
แม่เขาเป็น
ฉันจำได้
ลูกหลวงตา
ฉันจำได้
กาสกาสาธุนารเมปเตสังโฆโยทนเก
มันเหมือนกัน ผม
ที่จำได้ก็ท่านประตู
นะติวเรนะตุมหานายตมนะจุโมโตเอมังสมรปะทรปะธมังโอกาติธามิตุนารเม
แต่ ตัวเขา
ปันเตสังโฆโยทนเกนะติวเรนะตุมหานายตมนะจุโมโตเอมังสมรปะทรปะธมัง
มันใหญ่แข็ง
เคยไปช่วยเขาว่าที่มันก็ปีนอ่ะที่ลำผีมอนอ่ะ
โอกาติธามิตุนารเม ปันเตสังโฆโยทนเกนะติ
นะ
เออฉันเคยเห็น
วเรนะตุมหานายตมนะจุโมโตเอมังสมรปะทรปะธมังโอกาติธ
เออ ก็ต้องพิมพ์สองตัวแล้วจับเป็น
ให้สังเกต
ามิ
งับติด
ที่ขาดีๆนะมันจะพวกเนี้ยเวลามันไปไล่ออกไปมันจะออกไปทางขา
ลอยออกทางขาหมดเลย
กาทุกาสาธุนารเมปเตสังโฆยาธานังเคนะติมนมาตาธรรมนมาสาโพธาทายาทิตังสัพพสังโฆตังสีมันตมหารยาทายาติทุนารเมปเตสังโฆยาธานังเคนะติมนมาตาธรรมนมาสาโพธาทายาทิตังสัพพสังโฆตังมันตมหารยาทายาติทุนารเมปเตสังโฆยาธานังเคนะติมนมาตาสมานวาทาโพธาทายาทิตังสัพพสังโฆตังบังตมหานติยาทายาธรรมโต
ครับผม
เริ่มรู้ตัวแล้ว
ขมติเอติตาทิมายาธรรมวาทายโพธาทาเอโพธาธาธมุกโตโทนราทายาธานาขมติโทภาสิสมาตาธานิมานะเคนะพมาธรรมตมาตาโพธาธาขมติสันสัตมาตุนาหิเอวะเมตันตรยามิ
แต่ดีขึ้นเยอะแล้ว โยนโยนนั้นก่อนโยนนั้นก่อน
ไม่ไหวแล้วน้องไม่ไหว เดี๋ยวเขาไม่ไหวแล้ว
ไป
เดี๋ยวให้เขาพักแป๊บนึงก็ได้อาจารย์แป๊บนึงให้เขาพักแป๊บนึงก่อน เขารู้ตัวแล้วเขาไม่ไหว
ปู่จะลงป่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เขามีปู่ละ
อาจารย์ลองถามเนี่ยปู่จะลงป่ะ
รู้สึกเป็นไงนะ
ปวดหลังมีของอยู่ที่แล้วก็เจ็บหน้าอกปวดหลังก็เจ็บหน้าอกใช่ไหม
อ่ะต่อ
ต่อ
ต่อ
โอ้ย
ก็ถือว่าเขารู้ตัวเขาแล้วเขาก็
เอาเหยียดขาไปเหยียดขาไป
รู้แล้วรู้แล้ว
ยังไม่ไหวบอกนะ ไม่ไหวบอกแล้วกัน กาสำคัญสำคัญสะ นาธรรมธรรมทอนทาธรรมยาธรรมโจขถอดถอนอาคมดำจะทำผับฝังกับใส่กับร่างนี้มากับโจขอถอดถอนเอาด้วยเป็นมังกรบรรดาบรรดาของคุณครูบาอาจารย์ของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นุสัพโคครูทองสองคนมาช่วยประสิทธิโอมระจานะปัจจยทองสารลำปัจจยแก้วให้ใส่นะปัจจยอภิโจขเปิดตะดออาคมดำต่างๆที่ใส่กับฝังกับร่างนี้มาให้หลุดออกด้วยนะโมทายายาธาวิโมนะนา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 ถอน
ขาจะกระดิกแบบไม่ธรรมชาติ นะฮะ ให้สังเกตดูขาดีๆขาจะไม่ ธรรมชาติน้องคนนี้เหมือนกับว่าสติเนี่ย ไม่
พุทธังมังสัจจะวาจังสรามิตุติมังสัจจะวาจังสรามิตติมังสัจจะวาจังสรามิพุทธังอาธรรมจรามิธัมมังอาธรรมจรามิสังฆังอาธรรมจรามิ
เลื่อนลอยนะฮะ น้องสติเขาจะเลื่อนลอย ให้ดูสังเกตหน้าตาน้องเขานะตอนนี้ นะฮะ แล้วก็ดู ในร่างกายของน้องนะว่ามันจะผิดแปลกธรรมชาตินะเมื่อได้ยินเสียงสวดมนต์นะฮะโดยเฉพาะสังเกตที่ปลายขานะฮะ
โอ มริกามพระครูจันทร์พระบรมสงฆ์มีได้พระฤาษีแปลพระองค์ผู้ทรงญาณจึงประทานพระมนต์องค์การให้แก่กุม
จะบิด ไม่ธรรมชาตินะฮะ ให้สังเกตดูว่าใช่หรือเปล่า
น้อง
ว่าทริติติมาติทิโชจยติทิ
จะเอาหูอ่ะ เล็กๆทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใช้ถ้วย
พระทิริชกขมุนีสเด็จพระเกศาพระมหินจาโลกาเทาจัตโรกปาลาเลทเวรวันจึงประสิทธิ์ประทานพระมนต์องค์การให้แก่กูผู้รู้ไตรเพชรใจมากำจัดผัวทุรเพทลายทำพี่ขโมทุพายพีมาและพี่ปาและยาพระวงศ์ทั้งพี่โรงแม่มดทั้งผีชายและผีปงพี่โรงเป็นสารผีเสียระบาในหอและผีอันหมอพระวิญญาณด้วยอาคมและยำรู้ตอนตามป่ามาทางและป่าช้าลอยในคงคา และปัจจุบันต้นไม้ทาด้วยได้เสียบและหนาละไม้ผอมบางกระบอกบางน้ำผู้ด้วยเสริมผงแต่ด้วยอาคมลงด้วยและจะมาที่ตัวด้วยน้ำบารมีโทตันตาลงชื่อให้ใบตะรางใบจาพระมยันชื่อใจชิติปูเทด้วยอาคมดื่มซ้ำซาทั้งคุณหมอยารอพระถึงบางก็เข็มรูปชายหญิงชบรูปพระโมและธรรมกรงด้วย
ขาเริ่มไปแล้วนะท่านผู้ชมดูจากขา
พยายามพยานตั้งชื่อใส่นายลุทบาและลุทบาพระว่าพระองค์การก็เป็นด้วยพระธรรมเอตาปิปิยมังรากาธาจุธรรมราธาโมทาวิทาปัวยาปาสีสายแต่เจพระได้พระถาและอาคมทั้งวิยาเกิดอะไรนะละลายวละลายพิละลายท่าละลายยาละลายมาถอนอาถอนอุทอนอุทอนผู้
เดี๋ยวสีหน้าก่อนนะฮะ
ให้ไอวางเขาหน่อย
อะไรพรเจ้าพระบรมปฐมผู้เจ้าท่านยังให้มากล่าวพระคาถาว่านโมพระธรรมพระทายะที่ทั้งหุรุหุรุทวาหาย
พี่อะของพี่อะ คนละขวดคนละขวด
ก็ทำการสะ
พี่ น้ำหน่อย
โอมกูจะใช้พระมาเตงชนจะถอนสอนพระนารายณ์อมีศักดิ์จะชาสอนนารายณ์มีพิกรจะเป็นพาลายนอนจะปองด้วยพระพุทธเจ้าพระเจ้าด้วยพระพุทธเขเนตเตด้วยพระพุทธกีโนโอมาละลายมาละลายด้วยถอนทลายธรรมาด้วยพญายมลงด้วยและยานยาพิธรรมรสีด้วยตัวนะตุยะมาเป็นขันตุท่านชาเป็นการชาเป็นตาตารางให้เป็นด้วยตะกอตัวช่อและเจริญสองทำให้ทรงตายทำให้เป็นมาและทำให้มรณังทันแน่และน้ำทำด้วยกระดูกผีพรายผีไตหงและผีไตหาตามไปผีตกรอตังแกนทับดิคำไทยยุรไม่ผ่ายกำยันเนกาเสกในคัมภีร์พระคำมาฐานถูกขัดเอาไปทำคุณวิเทตัวด้วยนารายสั่งสอนทำให้ต้องคนร้ายผู้จะพ้นด้วยพระพุทธังปัจจคามีพระธรรมังปัจจคามีพระทังฆปัจจคามีธรรมังสังฆังชัยยะทีลังหุลุหุลุหุลุสวาหาย
ลองเนี่ยพี่ ขาจะม้วนม้วนนี่เป็นธรรมชาติ จอย จอย หลบ
ก็ทำกาทำกาสานาพรุทันโทมนังคมโนปกาตปวะปะโทธาธรรมนาโคดมพระศรีอริยไมตรีอาอาอีอีอูเอลขอเดชะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์จงมาช่วยโปรดสัตว์อังของข้าอยู่นาวทรในทุกร้อนเจ้าประจงขอเดชะพระทศพลจงมาพระจรซึ่งกายกรรมจีกรรมได้กระทำมาแต่หนหลังขอเดชะพระพุทธคุณองพระธรรมุนองพระทังคุณองจงมาช่วยเสือกใส่ณจงไหวโมจงเคลื่อนพระ